บรรยากาศยามเย็นค่ะ ในช่วงระยะการกักตัวนะคะ ออกไปไสบ่ได้ค่ะ แม่มุ้ยก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะค่ะเนาะ ก็มาฟังเสียงนกเพลิดเพลินยามเย็นนำกันค่ะ
สวัสดี ตอนเช้าในวันสุดท้ายของการกักตัวค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันสิ้นสุดในการกักตัว สิบสี่ วันกับ สิบห้า คืนค่ะ ค่ะในระยะการกักตัว สิบสี่ วันกับ สิบห้า คืนเนาะค่ะ แม่มุ้ยก็สิเอาอาหาร รีวิวอาหารมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าการกักตัวอยู่โรงแรมโซบูติกเนี่ย เพิ่นสิมีอาหารอิหยังแหน่แหน่ค่ะ ในอาหารแต่ละมื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีมาบ่ซ้ำกันเนาะค่ะ เช้า เที่ยง แลงนะคะ เพิ่นก็สิมีเสิร์ฟอาหารบ่ซ้ำแบบนะคะ ทานอาหารรสไทยนะคะ เป็นแบบรสชาติไทยแรงนะคะ เป็นรสจัดเลยค่ะ ถ้าเป็นสำหรับชาวต่างชาตินี่ก็คือสิบ่ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่ารสชาติเพิ่นก็สิเผ็ดเนาะค่ะ เอาละค่ะ แม่มุ้ยก็สิเอาเมนูมาให้เบิ่งแต่ละเมนูนะคะ เริ่มต้นจากเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ กับข้าวมีหยังให้เบิ่ง มีแกงจืดผักกาดขาวใส่หมูสับ แล้วก็มีผัดผัก กวางตุ้งจีน แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย มีไส้กรอก มีแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ย มีแฮม ค่ะ มีซอสนะคะ มาค่ะ มีพริกน้ำปลาให้ด้วยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำกันค่ะ กักโตมื้อแรกค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าค่ะ เสิร์ฟทุก เจ็ดโมงเช้า มาเบิ่งค่ะ ว่าอาหารกักตัวมีอีหยังแน่ๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อาหารเช้าเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะ มื้อแรกนะคะ มื้อแรกตื่นแต่ตีสามค่ะ สลบสไลด์ ตื่นตีสามนะคะ กะเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ มาเบิ่งว่าค่ะ กับข้าวเพิ่นมีหยังให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้อาหารกักตัวมีหยังค่ะ มื้อนี้มีหน่อไม้ ผัดพริกแกงนะคะ ใส่ไก่ แล้วก็มีผัดหัวไชโป๊ ข้าวเยอะมากค่ะ แล้วก็มีสลัดทูน่า แอปเปิ้ล ส้ม เขียวหวาน แล้วก็มีขนมหวานค่ะ วุ้นเจลลี่นะคะ ให้กับข้าวมาบักหลายนึงค่ะ แม่มุ้ยกินเบิดบ่เบิดจักเทื่อค่ะ ข้าวเพิ่นก็ให้หลายนะคะ แม่มุ้ยกินบ่เกินครึ่งนึงนะคะ กับข้าวเพิ่นก็ให้มาหลายหลายค่ะ รสชาตินะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ รสชาติแซ่บอยู่ สลัดก็รสชาติโอเคค่ะ แซ่บค่ะ น้ำสลัดแซ่บนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นรสชาติแบบไทยๆเลยค่ะ รสเผ็ดนะคะ ก็ถ้าเป็นต่างชาติมากก็คือสิกินบ่ค่อยได้นะคะ เพราะรสชาติอาจสิรสจัดสำหรับคนไทยเนาะค่ะเนาะ อันนี้หัวไชโป้นะคะ ไหนมวยใช่ปะ แซ่บอยู่ค่ะ หัวไชโป้ผัดไข่ ข้าวนี่เป็นข้าวหอมนะคะ ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาค่ะ นิ่มอยู่ค่ะ บ่แข็งนะคะ แอปเปิ้ล มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ อาหารกักตัวค่ะ ของมื้อที่สองในการกักตัวค่ะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้มีหยังอาหารมาเสิร์ฟค่ะ มื้อนี้มีราดหน้าค่ะ นี่ค่ะ ราดหน้า ราดหน้า
เมนูเย็นวันนี้เป็นพะแนงหมู คะน้าผัดน้ำมันหอย แล้วก็สลัดแซนด์วิชองุ่นค่ะ